มาร้าน DIY DIY พูดผิด <laughs> อ่ะ ไปดูสิ ตรงไปตรงไป โอ้ยไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้มนะเอมันลื่น ดูสิดูสิมาหาอะไรร้าน DIY โอ้โหโอ้โหของเล่นเต็มเลย
เนี่ย bubble เอา bubble
อืมหาเร็ว bubble อยู่ไหน bubble
มา bubble มีรูปต่างๆรูปกรอบรูปม้าด้วยนะ
ฮ่าฮ่าแต่โอ้เอาอันไหนเอาอันไหน
อยากส่งไปร้อยหนึ่ง
อืมร้อยหนึ่งให้งบประมาณร้อยหนึ่ง อันนี้เกิน
แล้วอัน
อันนี้ได้ อันนี้ได้
เอ๊ะ
ไอหาเร็ว ดูฝั่งนี้โอ้ฝั่งนี้ลูกโป่งลูกโป่งเต็มเลย ทั้งแถวเลย ไหนดูดิ เอาอะไร
อืม
มีชุดนี้ด้วยเนี่ย ชุดอะไรเนี่ย ชุดอะไรคะ
ชุดหนึ่งสาม
ชุดนางฟ้า หน้ากากหน้ากากเองใส่หน้ากากไหม
เอาไม่ไม่ชอบนะ
<laughs> อ่ะ ตกลงจะเอาอะไร DIY เอาไหน
เอา bubble
เอาบับเบิ้ลอันไหน
bubble
เอาอันไหนคะ
คิดไม่ออกอันพวกนี้เกิดใช่ไหม
ใช่ ข้างบนเกินได้แถวเนี้ย เพราะน้องเอมเอางบมาร้อยหนึ่งก็ได้แถวนี้นะคะ เอาอะไรดีคะ
มาไอเอาอันนี้แล้วกัน
เอาไหน ตัวอะไรคะน่ะ
ปลาโลมาสีชมพู
ปลาโลมาสีชมพูได้แล้วค่ะ ปลาโลมาสีชมพู ดูฝั่งนู้นมีอะไรอีกบ้างคะ ฮะ
ฝั่งนี้ของเด็กเลยค่ะ
ฝั่งนี้มีอะไรมั่งโหของเล่นเต็มเลย โอ้
เจ็บเลย
นี่เต็มเลยไปฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะ
อันนี้
ปืนวายของน้องเอมเต็มเลยปืนที่บ้าน <laughs> โอ
ผมบอกดูตรง้นี้สิ
หืม
ดูตรงนี้
ไหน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 
นี่เต็มเลย
อืม สติกเกอร์ สติกเกอร์เด็กๆชอบ
ใช่ก็มาหาที่เออไปถังขยะไอ้ปีลูกนี้ถังขยะ
อ๋อ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว น้องเอมติดเต็มหมดแล้ว
ติดถังขยะที่สีเหลือง
อ๋อ นี่นี่ฝั่งนี้ นี่ไงลูกบอล
อะไรโอ๊ยหลด
<laughs> คะ
หลด
ใครตด เอามาเร็ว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 
นี่บอด
มาเร็ว
ไปแจกตั้ง
ไปจ่ายตังกันได้แล้ว
มาถอยหลัง
ถอยหลังพาเอมไปจ่ายตังค์เอาไปเร็ว
เอ๊ะเกิดทำไงเนี่ย
เดินไปจ่ายตังค์อยู่ตรงไหน จ่ายตังค์ตรงไหนเร็ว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 เดินไป เดินไปเร็วเร็วจ่ายตังค์จ่ายตังค์เออ <laughs> จ่ายตังค์ก็จ่ายตังค์เอาออกมาสองใบเร็วเป็นยี่สิบสองใบ โอเคบ๊ายบายก่อนแล้วเราจ่ายตังค์แล้วบ๊ายบายดีๆ มองดีๆเร็ว